เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ อยู่ที่เพชรยนต์เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะเอาใจสาวกคนตามหา 7 ที่นั่งนะคะ หรือพี่คุกกี้อยากผ่อนถูกอยากได้ปี 15 แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ วันนี้เอามาเสิร์ฟเลยได้สีสวยด้วยนะคะ กับสีเทาดำคันนี้นะคะเป็น 2.8 ตัว V นะคะ ขับ 2 นะคะปี 2015 ราคาไม่ถึง 800,000 นะคะ ราคาเพียง 799,000 บาทนะคะ ไมล์ 130,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมด้วย ใครสนใจและตามหาอยู่นะคะ กับรถฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 15,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเอาไปขับได้เลยค่ะ ตัวรถบอดี้รถโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ คันนี้นะคะ FC เป็นรถบ้านนะคะ ใช้มือเดียวนะคะ รถคันนี้ใช้วิ่งอยู่แถวๆเขตทองหลางนะคะ กรุงเทพนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ารถจะวิ่งในดินเค็มนะคะไม่ต้องกลัวว่ารถจะน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน เพราะว่าเราคัดคุณภาพเกรด A มาให้แล้ว ตัวรถสวยบอดี้เดิมๆแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันจัดหนักนะคะของ Fortunner นะ แต่ว่าโฉมปี 2015 นี้จะได้ดิสหน้าดำหลังนะคะ แต่ว่าได้ในส่วนของ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คนขับแค่ข้างเดียวนะคะ ถ้าเป็นดิส4ล้อก็จะเป็น 17 ปลายปีขึ้นเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะนะคะสำหรับ FC คนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องจุดนั้น แต่อยากผ่อนถูกอยากได้รถสภาพดีนะคะจ้าจ๋าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูตัวรถโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมกันนะคะ FC นะคะด้วยสีเทาดำนะคะหนึ่งเลยข้อดีของสีนี้ก็คือรักษาดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราตรวจสอบมากกว่า 274 รายการก่อนที่จะนำเข้ามานะคะให้ FC ไปใช้งานต่อนะคะยอดจัดได้เต็มๆล้นๆ หรือใครจะซื้อสดนะคะ ก็คุ้มเช่นกันนะ ตั้งงบไว้นะคะ ไม่เกิน 7-8 แสนนะคะ ไม่เกิน 8 แสนไม่เกิน 9 แสนเนี่ยน่าใช้เลยนะคะ เอาตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งเสียดอกเบี้ยในกรณีซื้อสดนะ แต่ใครจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ FC เนาะนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงเนี่ยนะคะ FC เหลี่ยมสันนะคมๆเลยนะคะ ดูจากตัวสีนะคะ สะท้อนแสงนะคะ กับแสงสว่างนะคะ ดูเม็ดสีนะคะ รายละเอียดเสมอกันนะคะ ไม่มีผิวเปลือกส้มแน่นอน เพราะว่าเป็นสีแท้สีเดิมนะคะ ของเราจะไม่มีกับสีไม่จะไม่ก่อนะคะ FC ไม่มาเท่าไหร่เราต้องขายเท่านั้น แก็บด้านข้างไม่อ้าไม่ง้างนะคะ รายละเอียดเดิมนะคะ ตัวโคมหน้ายังสวยใสกริบอยู่เลย ไม่มีรอยเหลือง ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED bi-beam เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะคมแท้คมเดิมนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมของแท้ของเดิมนะคะ ติดมากับตัวรถ ในส่วนทะเบียน 7กไก่พพาน 4103 ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ น้องจ้าจ๋าก็อยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 เนาะมีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันถ้าสนใจติดต่อนะคะกริ้งกรางเข้ามาหาน้องจ้าจ๋าได้เลย เบอร์โทรนะคะ แท็บสีฟ้าๆด้านล่างแอดไลน์ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ น้องจ๋าได้หักมุมล้อไว้อยู่เนาะนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของตัวเบ้าโช้คนะคะกระบอกโช้คต่างๆนะคะรวมไปถึงรอยตรงรูน็อตนะคะ ไม่มีการแก้ไขไม่มีการโหลดโช้คไม่มีการตัดโช้คแต่อย่างใด ในส่วนของดอกยางเนี่ยบอกตรงเลยว่ายางเนี่ยติดรถมาเนี่ยปี 2020 นะคะ น้องก็จะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้ใหม่ทั้ง 4 ล้อ เพราะฉะนั้นลูกค้าได้ยางใหม่แน่นอนปี 23 ปี 24 แน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะคะล้อแม็กก็เป็นของ standard โรงงานนะแม็กแท้แม็กเดิมที่ติดมากับตัวรถนะคะ แต่โฉมนี้ยังได้ดิสหน้าดำหลังนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถราคาถูกนะคะ สภาพดีๆนะคะน่าใช้สีสวยนะคะ น่าสนใจนะคะ แนะนำเลยนะคะรีบโทรเลยใครตามหาอยู่นะคะ แล้วราคามันน่าฟังเนาะนะคะ เปรียบเทียบกับคุณภาพที่เราคัดให้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ ตัวรถสวยตรงปกแน่นอนนะคะน้องเจ้ารับประกัน warranty แน่นอนนะคะ ขอย้ำไม่ชนหนักนะคะ ไม่พลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอใหม่นะคะ FC นะมาดูในส่วนของล้อหน้าฝั่งด้านซ้ายนะคะ ล้อหน้าฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยเบียดเช่นกันนะคะ FC ถ้าเปลี่ยนยางเนี่ยนะคะ รับรองว่าสวยขึ้นกว่านี้หล่อขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องก็จะไม่ให้ยางสภาพแบบนี้กับลูกค้าไปเด็ดขาดนะคะ FC นะคะ ดูจากช่วงล่างนะคะนี่เดิมๆสวยๆกริบๆนะคะ บันไดทางขึ้นเนี่ยนะคะ ทั้งหัวบันไดทั้งซ้ายขวาเนี่ยนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยขูดแน่นอนนะคะ แล้วก็สีนะคะ ในส่วนของรายละเอียดสีนะคะ มองมุม 45 องศานะ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ สีเดิมกริบหมดเลยนะคะ สวยนะ ใครชอบรถสีเทาดำนะคะ ไม่ชอบสีขาว ไม่ชอบสีดำ ไม่ชอบสีบรอนเงิน แต่ชอบสีเทาดำน้องก็จ๋าก็มีแค่คันเดียวเลยตอนนี้ที่เข้ามาและเชื่อเลยว่าราคานี้แป๊บเดียวก็ไปนะคะ แป๊บเดียวก็ไปแน่นอนนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เปิดนะคะยังให้ Smart Entry อยู่นะคะ แต่ว่าที่เปิดเนี่ยก็ยังดูสวยดูสดอยู่นะคะ ดูเงานะคะ กระจกเนี่ยโลโก้บานแท้บานเดิม เดี๋ยวดูภายในก่อนนะคะ นี่ภายในนะคะ เนี่ยตัวเบาะเหมือนน้องจ๋าบอกเลยนะคะ มันจะได้ตัวในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าแค่คนขับ แต่ว่าแอร์แบ็กได้ 6 ใบเหมือนเดิมนะคะแอร์แบ็กได้ 6 ใบเหมือนเดิมนะคะ นี่รีโมทนะคะ เป็นกุญแจรีโมทลักษณะนี้ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ FC รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ในส่วนของตัว 2.8 นี้นะคะ จะมีในส่วนของ มี cruise control paddle shift แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้รายละเอียดดูได้เลย แผงประตูหรือว่า นะแผงประตูนะคะ ของแท้สีเดิมนะคะ นี่สภาพสดสภาพสวยนะคะ รายละเอียดตัวรถตัวจริงๆนะคะ ตรงปกที่น้องจ๋ารีวิวแน่นอน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตรงคอนโซลนะคะ ตรงนี้เนี่ยสังเกตได้เลยไม่ซีดไม่ขาว แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการจอดตากแดดแน่นอนนะคะ ส่วนไฟเก๋งนะคะก็เป็นไฟ LED นะคะ headroom สะอาดสะอ้าน ตัวเบาะไม่มีขาดนะคะ เบาะให้ดูก่อนว่าเบาะเนี่ยไม่มีขาดนะ นี่สภาพสดๆเลย ถ้า FC สนใจนะคะ ได้รถเจ็ดที่นั่งไปใช้ไปไหนมาไหนทางครอบครัว หรือว่าใครตามหาแล้วว่าอยากได้ขับแบบว่าประจำตำแหน่ง หรือว่าจะเอาไว้ใช้ในกิจการ ตามงบที่ตัวเองตั้งไว้เห็นคันนี้แล้วชอบนะคะ แนะนำรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ นี่ตัวเบาะแถวกลางนะคะ สภาพก็ไม่ขาดไม่ยุบไม่ยุ่ยนะคะ นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะรถใช้งานไปกี่ปีเอ่ย ปี 15 นะคะรถใช้งานไป 8 ปีนะรถใช้งาน 8 ปีนะคะ FC นี่เลยนะคะถือว่าสวยนะคะถือว่าสวยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลดีนะคะเพราะว่าสภาพรถเนี่ยถ้าเปรียบสภาพการใช้งานมา 8 ปีแล้วมัน สภาพได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีรถบ้านนะคะคันนี้ไม่ใช่รถหน่วยงานนะคะแล้วได้ตัว 2.8 ขับ 2 นะคะ FC เดินทางไกลนะคะที่ทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยโดดเด่นชัดเจนแล้วก็ขนาดฟิล์มก็ติดให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน rack หลังคาของแท้ของเดิมถ้าลูกค้าชอบเดินทางไกลจะติด roll bar ข้างบนเพิ่มเติมก็ทำได้นะคะเราจะเน้นขายรถสภาพเดิมนะคะโครงสร้างเดิมๆเอาไว้ให้ลูกค้าขับยาวๆใช้ยาวๆนะคะต้องสบายใจแล้วก็ในส่วนของตัวนะคะแคสซีนี้เดิมทั้งเส้นแน่นอนนะคะตัวแคสซีเนี่ยดูไม่ยากนะคะไม่มีการตัดต่อแคสซีนะคะทำไมไม่มีการตัดต่อแคสซีดูได้ยังไงนะคะ FC มันจะโอนไม่ได้นะถ้าตัดต่อแคสซีมาเพราะเราไม่เอาเข้ามาแน่นอนรถสภาพแบบนั้น แม็กนะคะด้านหลังฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยเบียดเนาะนี่ดูรายละเอียดตัวรถน้องก็จะบอกเลยว่าเป็นตัวรถที่น่าใช้มากๆในราคา 799,000 บาทนะคะคิ้วซุ้มล้อไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะสภาพเดิมนะคะนี่เดิม สวยๆนะคะรวมไปถึงไฟท้ายเหมือนกันไฟท้ายนะคะ LED นะคะไฟท้าย LED นะคะที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะคะกระจกด้านหลังได้ฝ้าบานแท้บานเดิมนะคะบานแท้บานเดิมดูไม่ยากค่ะ FC นะคะสปอยเลอร์ดวงไฟเบรกตาที่ 3 ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะส่วนทะเบียนเนี้ยเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะทะเบียนนะคะเดี๋ยวหนูฝ่ายทะเบียนเขาเอามาใส่ให้นะ ฝาท้ายยังได้อัตโนมัติอยู่นะคะ FC นะเสียงฝาท้ายกระบอกโช้คไม่มีหอนไม่มีหอนแน่นอนโอ้โหกว้างนะคะใส่ของได้เยอะนี่เลยนะคะตอบโจทย์แน่นอนใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์มาเลยนะคะน้องก็จะยินดี support บริการดูแลเคสเองทุกเคสเลยนะคะในส่วนของตัวสีตรงเนี้ยนะคะลูกค้าลูบได้เลยนะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยละอองสีไม่มีการพ่นสีทับนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีรอยพ่นสีทับแน่นอนฝาท้ายเนี่ยท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะดูจากตัวน็อตได้เลยนะคะท่อเก็บสายไฟไม่มีถลอกไม่มีขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะรายละเอียดตัวรถน้องก็จะรีวิวตรงปกนะคะแน่นอนถ้ามาดูรถตัวจริงรับรองนะคะ ประทับใจนะคะสวยๆนะคะเนี่ยกระจกนะคะแผงตรงนี้ก็ไม่มีแม้กระทั่งรอยขูดเลย นะคะสวยนะคะ FC อันนี้คือน้องจ๋าจะได้เห็นให้เน้นความเดิมก่อนนะคะว่ารถที่เราเข้ามาเนี่ยสภาพของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าใครสนใจเนาะอยู่ใกล้ๆรามอินทรารามคำแหงลาดกระบังนะคะแถวๆร่มเกล้านะคะเสรีไทยนะคะเข้ามาชมได้เลยนะคะติดต่อน้องจ้าจ๋าเลยนะคะ FC นะน้องจ๋าดูแลเองทุกเคสนะคะขอย้ำอยู่ต่างจังหวัดถ้าเห็นคันนี้แล้วอยากได้รถที่เพชรยนต์ติดตามเพชรยนต์มานานติดตามน้องจ้าจ๋าช่อง J CAR D มานานนะอยากได้ไม่ต้องเกรงใจนะคะโทรเข้าหาเลยโทรเข้าหาได้เลยนะคะ FC นะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจ๊ะจ๋าจะให้ดูทั้งสี่ล้อนะคะล้อแม็กด้านหลังฝั่งขวานะคะไม่มีรอยเบียดเช่นกันนะคะตรงนี้คุ้มค่าจริงๆนะคะเนี่ยคุ้มค่าจริงๆนะคะล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงให้ครบเหมือนเดิมนะคะตัวแท็กซี่เนี่ยเดิมแท้เดิมๆนะคะเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู นะคะ แผงประตูนะคะเดี๋ยวเราจะมีการคลีนให้อีกรอบนึงนะไม่ต้องตกใจเพราะว่าสภาพรถก่อนที่น้องจ๋าจะส่งมอบสภาพต้องสวยสดกว่านี้อีกแน่นอนเพราะว่าเราจะมีการคลีนมีการล้างขัดสีเคลือบสีให้อีกรอบนะคะ FC นะนี่แผงที่พักแขนเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เหมือนกันหมดนะคะต่างกันกับดิสต่างกันแค่ดิสสี่ล้อแล้วก็ในส่วนของตัว เบาะปรับไฟฟ้าแค่นั้นเองนะคะระบบ ABS มีแล้วนะคะระบบ ABS มีแล้วเรียบร้อย โอเคนะคะถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะคะตัวรถคันนี้รายละเอียดตัวรถเดิมแน่นอนค่ะนะคะ เอารถสวยๆไปใช้งานนะคะเอารถคุ้มๆไปใช้งานรถโครงสร้างเดิมๆไปใช้งานนะคะแหมแล้วปุ่ม push start เนี่ยยังไม่ถลอกเลยนะคะนี่มีโหมด auto stop แล้วนะลูกค้า มีโหมด auto stop แล้วนี่เรียบร้อยนะคะพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยไม่มีขาดไม่มีถลอกนะเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะมี cruise control paddle shift เรียบร้อยนะคะนี่ paddle shift นะคะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะ FC นะคะตัวเบาะภายในสวยนะคะคอนโซลเกียร์ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยกับรถราคา 799,000 นะคะนี่คือรถเกรด A นะคะขอย้ำนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูเครื่องยนต์นะคะว่าสอดคล้องนะคะกับตัว เลขไมล์หรือไม่นะคะคันนี้เนาะดีเซลนะคะเครื่องดีเซลนะคะบอกเลยว่าเครื่อง 2.8 ถ้าเดินทางไกลจะประหยัดน้ำมันนะและที่สำคัญคือ ค่า maintenance ค่าบำรุงดูแลรักษาเนี่ยนะคะสำหรับตัว Toyota Fortunner เนี่ยไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนขอให้มีเงินเติมน้ำมันและถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่กำหนดนะคะแค่นั้นเองต่อภาษีพรบปีต่อไปเลยนะคะเพราะว่าปีแรกตอนที่รับรถน้องก็จะให้ลูกค้าไปเลยใช้งานได้เลยรถของน้องจ๋าสภาพ 90% เอาไปใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มให้เสียตังค์ให้เสียเวลานะคะตรงนี้น้องจ๋า ส่งรายละเอียดให้นะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ 2.8 นะคะฝาครอบเครื่องก่อนอันดับแรกที่น้องจ๋าให้ดูฝาครอบเครื่องไม่มีชำรุดนะยังสภาพแน่นๆเต่งๆตึงๆอยู่เลยนะคะแล้วจุดต่อมานะคะที่สำคัญคือเดี๋ยวน้ำมันเครื่องไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบนะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยต้องไม่มีรอยซึมหรือไม่มีรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะสีรอยแต้มม้าจากโรงงานยังอยู่ทุกจุดเลยค่ะ FC นะคะท่อเก็บสายไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบปั๊ม ABS ไม่มีการชำรุดหรือแตกหักนะคะเนี่ยตัวน็อตเนี่ยสำคัญเลยนะคะ FC ตัวน็อตตรงนี้นะคะรายละเอียดชัดเจนไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะรวมมาถึงนะคะน็อตยึดโคมไฟด้านหน้านะคะน็อตเนี่ยสำคัญนะคะ FC เพราะว่าตัวโคมไฟหน้าเนี่ยถ้าไม่แตกถ้าไม่มีการเปลี่ยนแสดงว่ารถด้านหน้าไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ FC นะคะแล้วก็ในส่วนตัวคานด้านหน้าเนี่ยตรงรอยรูนะคะตรงนี้รายละเอียดตรงนี้นะคะลูกค้ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่านะคะได้เลยนะนี่สีคานด้านหน้าต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะ FC ไม่มีรอยพ่นสีทับ ไม่มีรอยถลอกนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะ คุ้มเนี่ยสีแต้มมาร์กตัวน็อตตรงนี้ยังอยู่อยู่เลยนะคะแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวอันนี้มีบันเทินปีเกิดบันเดือนปีบอกหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทางน้องก็จ๋าจะมีฝ่ายน้องช่างเนี่ยนะคะ ตรวจสอบค่า CCA ให้ก่อนส่งมอบนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ถ้าค่า CCA ต่ำกว่ามาตรฐานเกินกว่าปกตินะคะ เราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าแน่นอน ไร้กังวลแน่นอนนะคะ ตรงนี้นี่เครื่องยนต์สดๆเลยนะคะ สดมากแล้วก็เดิมมากนะคะ FC ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าเอารถสวยๆเอาความคุ้มค่ามาให้แล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วนะคะ ขอย้ำอย่างหนึ่งว่าถ้าคำว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงค่ะลูกค้าได้แต่ความคุ้มค่าได้แต่ความแบบว่าสมดุลสมเหตุสมผลนะคะ สภาพรถ7ที่นั่ง PPV โครงสร้างเดิม เราคัดรถให้ในราคา 799,000 บาท ได้ 2.8 ขับ 2 ปี 15 นะคะ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ถ้า FC สนใจรุ่นนี้และตามหาและถูกโฉลกและถูกใจในตัวรถคันนี้นะคะ แนะนำให้ติดต่อเข้ามานะคะ หรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องจ้าจ๋าบอกเลยว่าเตรียมเอกสารรอ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านนะคะ มีส่งรถสไลด์ให้ แต่ความในจริงในใจน้องจ้าจ๋าอยากให้มาดูรถด้วยตัวเองนะคะ จะได้สบายใจทั้งคนขายและคนซื้อนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามและดูคลิปน้องจ้าจ๋าจนจบนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ